ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เป็นการบันทึกยอดเงินเดือนยกมานะคะ เราจะไปที่เมนูหลักค่ะ แล้วก็จะไปคลิกที่บันทึกเงินเดือนยกมานะคะ คลิกค่ะ เราจะใส่วันที่ยกมาตรงนี้นะคะ เป็นวันที่วันเป็นเดือนหนึ่งนะคะสองเป็นเดือนหนึ่งนะคะสองห้าห้าแปดแล้วเราก็จะคลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ จะยังไม่มีอะไร เราจะกด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ แล้วเราก็จะใส่รหัสศูนย์หนึ่งนะคะ กด Enter โปรแกรมก็จะทำการรันให้นะคะ โดยการดึงชื่อนางสาวสุขใจเก่งมากมานะคะสำหรับที่เราต้องใส่นะคะ ก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายเราจะใส่ สามพัน บาทค่ะค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณทุกอย่างให้เรานะคะ เราก็จะทำการกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วเราก็จะกด Escape ออกนะคะ คลิก Yes ค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีรายการขึ้นมาหนึ่งรายการนะคะสำหรับตอนนี้เราไม่ต้องการบันทึกแล้ว เราจะคลิก Escape ออกนะคะ คลิก Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ